เรามาดูกองกำลังยูเครนทำการถล่มฐาน S-400 ในเมืองโนโวรอสซิสของรัสเซีย ซึ่งทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปี ซึ่งมีเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในเมืองโนโวรอสซิสของรัสเซีย ซึ่งเป็นพื้นที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญของกองเรือทะเลดำ ล่าสุดยูเครนได้ดำเนินการโจมตีฐานทัพนี้ ที่ตั้งของกองทหารขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน และทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงกับระบบต่อต้านแบบ S-400 ในรอบหลายเดือน ซึ่งก่อนโจมตีมีอาวุธอยู่ในพื้นที่ฐานนี้เป็นจุดประจำการระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับสูงของรัสเซียประกอบไปด้วยกองพล S-400 2 กองพล ซึ่งรวมเครื่องยิงจรวดไปแล้วก็ประมาณ 16 ระบบ และกองพล Panzer S-1 จำนวน 1 กองพล รวมทั้งหมดคือ 6 ระบบ รวมถึงยานพาหนะบังคับการและรถขนส่งกระสุน รวมถึงรถสื่อสารที่ไม่ได้เปิดเผยจำนวน ซึ่งจากการตรวจสอบผ่านทางดาวเทียมตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนเกิดเหตุ 2 วัน พบว่าพื้นที่มีอย่างน้อย 7 ระบบยิงของ S-400 ประจำการอยู่ และโดยรวมอาจมีถึง 5-10 ระบบ สลับกันเข้ามาประจำการในจุดเดียว ซึ่งผลลัพธ์การโจมตีของฝ่ายยูเครนโดยหน่วย SBU ยืนยันแล้วว่าการโจมตีทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย เช่น S-400 ถูกทำลายไปจำนวน 4 ระบบ เรดาร์เตือนภัยทางอากาศล่วงหน้า 1 ระบบ เรดาร์ค้นหาเป้าหมายอีก 1 ระบบ ซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศที่มีมูลค่าสูงอีกครั้งหนึ่งของรัสเซียในสงครามครั้งนี้ ซึ่งการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย ในครั้งนี้มีความสำคัญอะไรในเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งจาก การปฏิบัติการของยูเครนที่ผ่านมาเราจะเห็นได้เลยว่าก่อนที่ยูเครนจะดำเนินการโจมตี หรือมีการถล่มรัสเซียครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมันหรือสนามบิน ยูเครนจะดำเนินการโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเขตไครเมียหรือสถานที่ต่างๆ ก่อนจะทำการโจมตีทางอากาศ หรือการส่งฝูงโดรนเข้าไปทำลายพื้นที่ในรัสเซีย สำหรับข่าวต่อมาเป็นข่าวระหว่างฝรั่งเศสกับยูเครนลงนามประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง โดยที่ฝรั่งเศสจะจัดหาระบบ SAMP/T กับเครื่องบินรบแบบ Rafale เสริมแสนยานุภาพของยูเครน โดยที่ยูเครนและฝรั่งเศสได้ลงนามข้อตกลงด้านการทหารที่ถือว่าเป็นหนึ่งก้าวสำคัญสำหรับความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างสองประเทศ นับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้น ข้อตกลงฉบับนี้เป็นปฏิญญาอย่างเป็นทางการระหว่างฝรั่งเศสจะจัดหาอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ขั้นสูงให้กับยูเครน รวมถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ แบบเครื่องบินรบแบบดัสโซ Rafale นี่คือครั้งแรกที่มีการประกาศชัดเจนว่าฝรั่งเศสจะส่งมอบเครื่องบิน Rafale ให้กับยูเครน ซึ่งเครื่องบิน Rafale เป็นเครื่องบินหลากบทบาท multirole fighter ที่ล้ำหน้าที่สุดรุ่นหนึ่งในยุโรป ซึ่งมีเรดาร์ AESA และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยของกองทัพฝรั่งเศส รวมถึงอาวุธโจมตีระยะไกล เช่น Scalp EG ขีปนาวุธแบบไมก้า รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีจากอากาศสู่อากาศ ซึ่งข้อตกลงจากฝรั่งเศสนี้ทำให้ทางยูเครนได้รับอาวุธหลายประเภท เช่น ขีปนาวุธร่อนแบบ Scalp EG ระบบอาวุธปล่อยนำวิถีสำหรับภาคพื้น รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีแม่นยำสูงรุ่นใหม่ ที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยมาจากของฝรั่งเศส ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ SAMP/T หนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลังของยุโรป ซึ่งใช้ขีปนาวุธแบบอีสเตอร์ 30 ยิงสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและอากาศยานได้ถึง 120 กิโลเมตร SAMP/T จึงกลายเป็นเสาหลักในการป้องกันภัยทางอากาศสำคัญของเคียฟและโอเดสซา ซึ่งในการมอบอาวุธของฝรั่งเศสในครั้งนี้ ถือเป็นสัญญาณสำคัญสำหรับยูเครนในการเสริมประสิทธิภาพ การป้องกันภัยทางอากาศ และการโจมตีทางอากาศสำหรับยูเครน ครับ และนี่ก็คือข่าวสารสาระที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับช่องนี้ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ